กัปตันค่ะมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้นะครับมาร่วมงานกับ CentralChidlom EveryMomentWithYou นะครับมาในฐานะตัวแทนของแบรนด์ Lancôme นะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ทั้งสองให้เกียรติเรามาเป็นตัวแทนในการมาร่วมงานในวันนี้ครับผม
หยิบจับอะไรไปบ้างไหมคะ
ชอบครับชอบสกินแคร์อยู่แล้วแล้วก็วันนี้เหมือนได้ Lancôme ตัว Genifique มาด้วยครับผมก็จริงๆชอบอยู่แล้วแบบมันช่วยแบบหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทา
อ๋อหน้าเด็กด้วย
ใครทำหัตถการมาเนี่ยลดรอยสิวรอยอะไรหมดเลย
ฝากพี่ตอนฝากนิดนึง
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผม Lancôme Genifique นะครับ
อ่าไปเล่นกับน้องเกลเป็นไงบ้าง
อ๋อ เล่นกับน้องเกลเป็นไง พี่เลี้ยงมา
โอ้ย
ตอนนี้
ช่วงนี้กำลังแบบเหมือนทั้งเรียนด้วยใช่ไหมครับผมแล้วก็เห็นเพิ่งปล่อยเสื้อออกมาด้วยก็ยินดีกับคนที่ได้เสื้อ
อ่า
limited ไปด้วยนะครับผมก็ใครจับจองได้ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ
ซึ่งเรามีไหม
มีครับหนึ่งตัวถ้วน
อ่า
เราได้ต่อแถวไหม
เขาออกมา3ตัวเราได้1ตัวครับผมกับ
อ่
เพราะ
ชวะ
า
ว่า
ได้คนละตัว
อ๋อเขาให้แค่ตัวเดียว
ใช่ที่เหลือต้องเก็บไงฮะมันเป็น limited
limited
มัน rare เป็นของ rare
มีลายเซ็นไหมหรือยังไง
เดี๋ยวค่อยไปขอแล้วกัน
อ่าตอนนี้เขาฮอตมากเลยนะพี่กัปตัน
ค่อยไป เดี๋ยวนี้เกลฮอตครับผมก็ดีใจดีใจแบบน่ารักกันทุกคนเอ็นดูเราก็ยังเอ็นดูเขาเลย
อืมอืมพัฒนาการเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็นเป็นตัวเราพัฒนาเกินวัยมาก
ก็ออกงานเยอะมากเนาะ เจอได้ตามงานนะครับผมก็อยากให้ก็ดีใจกับเกลด้วยที่ เหมือนผู้คนรักมีแบบมีงานเข้าส่งตัวเองเรียน
ฝึกเองเรียน
<laughs> ส่งตัวเองเรียนจนจบใช่ครับผม
อืม พอเราเห็นแบบว่าเกลทำแบบว่าคนห้างแตกอ่ะ
ครับ
ในฐานะที่เราแบบอากับเอ้ยเรียกอะไรกับ
อืม
เออเป็นยังไงบ้างเราตามน้องดูน้องตลอด
คือเหมือนบางงานเราก็ตามไปด้วยเราก็อยากแบบ อยู่ด้วยกันกับเขาไปเราอยู่กับเขาตั้งแต่ก่อนที่แบบเขาจะเกิดมาจนเกิดแล้วมาถึงทุกวันเนี้ยมา3ขวบกว่าๆครับผมเราเห็นแบบเขาเกือบแบบทุกเดือนอะทุกวันเห็นค่อยๆโตเราก็อยากจะอยู่กับเขาแหละเห็นพัฒนาการของเขาเจอคนที่เขารักไปครับผมไป
เรียกว่าติดเกลเลยไหมคะเติมเกลทุกวัน
คิดถึงครับ
เติมเกลเติมเกล
ไหมคะเนี่ยเออเติมเกลไหม
เติมเหมือนกันเปิด TikTok ดูเหมือนกันเรายังหลงเลยอะชอบคลิปล่าสุดก็เห็นเล่นกับมอส
เอ อ
มอสเพื่อนเกล
เออมาเพื่อนเกล
ใช่
แล้วตอนนี้เป็นอากาศเพื่อนเกลไหมคะ
กลับก็ยังอ่ะเป็น
เป็นเรียกอะไร
น้ากลับแล้วกัน
นักกับ
อ่า
พี่กลับเป็นพี่กลับ
อืม
แล้วเกลเขาชอบสร้างมีมแล้วเขามาเล่นกับเราเขาได้สร้างมีมอะไรกับเราไหมคะ
อืมจริงๆจริงๆช่วงเนี้ยไปเรียนไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอมากเท่าไหร่จะเจอประมาณแบบ2-3เดือนครั้ง ช่วงนี้
เกลยังไม่ลืมหน้าเราไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืม ยังจำชื่อได้อยู่อันนี้ดีใจละ
เออ
อันนี้ค่อนข้างดีใจละ
เออ โอเคขอบคุณค่ะกระชั้นชิด
โอเค เขาก็ชับ
เอาให้กระชับ
เขาก็ชับ
ไม่มีปัญหา
อืมให้เติมเกล
ครับ เติมเกลไหม
เออเกลน่ารัก
น่ารักมาก